สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลสำคัญนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านนั้นเข้าใจ ว่าทำไมจึงมีความจำเป็นมากสำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ ที่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนกับกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ข้อที่ 1 นั้นนะคะ ถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น เหตุการณ์จลาจลหรือสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมือง และภัยธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการลงทะเบียนนั้นนะคะ ก็จะช่วยให้กรมการกงสุลวางแผนช่วยเหลือในเชิงรุกได้ทันทีค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลก ข้อที่ 2 นั้นนะคะ ก็คือกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินรุนแรงที่เป็นภัยต่อชีวิตของคนไทย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตไทยในต่างประเทศก็จะสามารถส่งประกาศแจ้งเตือนและแนวทางปฏิบัติในภาวะฉุกเฉิน ผ่านแอปพลิเคชันไทยคอนซูล่าได้ทันทีค่ะ ข้อที่ 3 นั้นนะคะ เมื่อคุณเกิดเจ็บป่วยจากโรคประจำตัว หรือว่าเกิดอุบัติเหตุในต่างประเทศ ก็สามารถขอความช่วยเหลือผ่านฟีเจอร์ SOS และกรมการกงสุลนั้นก็พร้อมที่จะประสานข้อมูลร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตไทยในพื้นที่นะคะ เพื่อเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ ส่วนข้อที่ 4 นั้นเมื่ออยู่ต่างประเทศหนังสือเดินทางไทยจะหมดอายุไม่ได้นะคะ เมื่อคุณลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศผ่านแอปพลิเคชันไทยคอนซูล่าแล้ว คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้านะคะ ว่าหนังสือเดินทางนั้นจะหมดอายุเมื่อไหร่ เพื่อที่จะได้มีเวลาไปติดต่อกับสถานเอกอัครราชทูตในการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ค่ะ และเหตุผลข้อที่ 5 นั้นนะคะ ก็คือช่วยให้กระทรวงการต่างประเทศของไทยมีข้อมูลประกอบนโยบาย เพื่อดูแลคนไทยในต่างแดนได้ดียิ่งขึ้น โดยที่คนไทยในต่างแดนทุกท่านนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่แอปพลิเคชันไทยคอนซูล่าแล้วก็เลือกที่ฟีเจอร์การลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยการกรอกข้อมูลที่จำเป็นให้ครบถ้วนนะคะ อย่างเช่น ชื่อ นามสกุล หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และที่สำคัญนั้นนะคะ อย่าลืมกรอกข้อมูลการติดต่อในต่างประเทศ รวมไปถึงข้อมูลบุคคลที่ใช้ติดต่อในประเทศไทย ที่สามารถติดต่อได้หากเกิดกรณีฉุกเฉินค่ะ